มากครับ เราโชว์ใบตรวจสารให้ดูนะครับบางคนกลัวหน้าพังหน้ายับเนาะ นี่ครับผม เราก็โชว์ใบตรวจสารให้ดูเลยนะครับผมเราก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผมเดี๋ยวจะสั่งซื้อครับผมขอบคุณครับเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผมไม่ซื้อไม่ว่ากันครับผมนี่ครับสินค้าของเรามีเลขการจดแจ้งแบบถูกต้องเลยนะครับผม เราก็ฝากด้วยนะครับ ลองเปิดใจนะครับลองเปิดใจใช้สินค้าของเราดูนะครับผมแล้วพี่ๆเพื่อนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับผม นี่ครับสบู่เราก็ปักไว้ในก้าที่3นะ1ก้อน79 บาทครับผมคนที่หน้าหมองคล้ำหน้าดำจากแดดนะครับคนที่เกิดปัญหาสิวนะครับ หรือว่าคนที่แต่งหน้าทุกวันนะครับผมนี่ครับสบู่เราก็ล้างออกหมดจดนะครับผมนี่ครับฟองนี่นุ่มลื่นมากเลยนะนี่ครับตะข่ายตีฟองเราก็แถมให้ไปเลยนะครับผม1ก้อน79 บาทนะครับผมเราก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าสั่งซื้อ2ก้อนล่ะ2